ได้ค่ะ บางทีหนูพยายามหลอกสมองใช่ไหมคะมันก็ยังสมมุติว่าหนูแบบว่ารู้สึกกังวลหนูก็ดูคลิปตลกดูคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูคลิปที่ทำให้รู้สึกดีขึ้นแต่ระหว่างดูมันก็ยังเหมือนสมองมันกำลังบอกว่านี่เธอกำลังแบบ
กำลังหลอกตัวเองกำลังหนี
เธอกลับไปคิดเรื่องนั้นอีกสิ งั้นก็คือมันก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากทำให้มันฝึกเป็นนิสัยใช่ไหมคะ
จะเอาอันนี้ให้เราดู อ่ะโอเค มันก็จะมีตัวกระตุ้นใช่ไหมตัวกระตุ้นปุ๊บมันก็จะมี ความคิดวิตกกังวลพอความคิดวิตกกังวลปุ๊บมันก็จะมีอาการวิตกกังวลมาแล้วไอ้อาการวิตกกังวลเนี่ยบางทีสมองมันก็ตีความว่ามันอันตรายต่อชีวิต คือที่คนเป็นแพนิคอะสมมุติว่าแบบไม่รู้ว่าเราเคยมีอาการแบบแพนิคว่าหายใจไม่หายใจแบบเหมือนถี่ขึ้นหัวใจ
ไม่ทั่วท้อง
ใช่อะไรประมาณนั้นอะรู้สึกแบบกังวลมากๆแบบเหมือนจะควบคุมตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็จะยิ่งทำให้เราแบบเพิ่มอาการและความคิดความรู้สึกวิตกกังวลมันก็คือเข้าวงจร ความวิตกกังวลนี่แหละแล้วถ้าสมมติว่าเราหนีอ่ะมันก็คือการที่เราหาที่หลบภัย นึกออกไหมที่เราพูดเมื่อกี้ก็คือเราหาที่หลบภัยที่เราไปทำอย่างอื่นอ่ะมันคือการหาที่หลบภัย แต่พอเราหาที่หลบภัยปุ๊บอ่ะ ไอความคิดความเชื่อมันก็ไม่เปลี่ยนเหมือนที่หนูบอกว่าถึงเราไปดูคลิปตลกอะไรก็แล้วแต่มันก็คือความคิดความเชื่อมันก็ยังไม่เปลี่ยนอยู่ดี สุดท้ายมันก็กลับมาที่ความคิดวิตกกังวลเหมือนเดิมนึกออกไหมเห็นภาพไหมอันนี้
เข้าใจค่ะ
โอเคเดี๋ยวกลับมาหน้านี้ก่อนอ่ะ โอเคนั่นแหละค่ะก็อันนี้จะให้ดูจะได้เห็นภาพมากขึ้นว่าจริงๆแล้วแบบ ทุกอย่างอ่ะเราจะมีสมองเรามันจะมี pattern ของมันมีแบบวงจรซ้ำๆของมันอ่ะคือเพราะว่าเราชอบสมองเราชอบ routine อ่ะสมองเราชอบอะไรที่เป็นกิจวัตร สังเกตไหมเราอาจจะชอบตื่นนอนเวลาเดิมๆแม้ว่าแบบ วันนั้นเราอาจจะนอนดึกเป็นผิดกว่าปกติแต่อีกเช้าอีกวันนึงเราก็ตื่นเวลาเดิมอะไรเงี้ย สมองเราทำอะไรเป็นกิจวัตรเสมออะไรเงี้ยดังนั้นแบบการที่เราจะเปลี่ยนอะไรสักอย่างมันต้อง สร้างกิจวัตรใหม่เหมือนที่พี่จะให้เรา ไปลองแบบสังเกตข้อดีของป้าคนนั้นอะไรเงี้ยสร้างกิจวัตรใหม่เพื่อที่จะได้หาข้อพิสูจน์มันจะมีคำหนึ่งที่เรียกว่า
ค่ะ
confirmation bias ก็คือเรามักจะหา อะไรมา confirm สิ่งที่เราเชื่อเสมอยกตัวอย่างสมมุติว่าเราใช้มือถือสีนี้ เราก็จะแบบเห็นคนอื่นอะใช้มือถือสีนี้หรือแบบ สมมุติว่าเราขับรถสีนี้เรานั่งรถสีนี้ เราก็จะสังเกตเห็นรถอื่นที่สีคล้ายๆเราอะไรเงี้ย หรือถ้าเรามีความเชื่อบางอย่าง อะไรก็แล้วแต่ เราก็จะหาอะไรเหตุผลมา support ความเชื่อของเราเสมอ แม้ว่าจะมีคนอื่นน่ะ เอาความเชื่อใหม่ๆมาให้เราอะแต่เราก็จะแบบปิดกั้นเราจะไม่ยอมรับเราจะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมโดยที่เราก็จะเชื่อเรื่องเดิมๆนั่นแหละแต่เราก็สามารถใช้เรื่องนี้มาเป็นแง่ดีของเราเหมือนกันก็คือ โดยการที่ฝึกที่บอกว่าฝึกค่อยๆสังเกตเห็นข้อดีของเขาเราก็จะมาเป็นแบบสร้าง pattern ใหม่ของมันขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะเป็นยังไงบ้างน้องเอมีอะไรอยากถามอีกไหมอยากที่รู้สึกว่าอยากเคลียร์อยากรู้สึก จัดการให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
เรื่อง ความเครียดหลังกังวลค่ะพอมันกังวลแล้วมันก็จะปวดหัวเครียดอันนี้มันคือ เขาเรียกว่ามันคือจุดไหนของแผนผังนั้นเหรอคะความที่เรา <chuckles> เครียด
ต้องถามว่า ความเครียดของน้องแอนอ่ะ ตอนนั้นน่ะมันคือ1 ถึง 10คะแนนน่ะให้กี่คะแนน
ประมาณ6ค่ะ7
โอเค แล้วเรามีความรู้สึกที่ว่า กลัวไม่สามารถควบคุมตัวเองได้หายใจติดขัด มือเท้าเย็นอะไรขนาดนั้นเลยไหม
มันยังไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
เคยเป็นไหมคะเคยเป็นขนาดนั้นไหม
เคยเป็นแบบตัวชาอะไรเงี้ยค่ะ
ตัวสั่นหรืออะไรอย่างนี้เคยไหมใช่ไหม
แต่นานแล้ว แบบว่าชานิ่งไปเลยเหมือนไม่รู้สึกอะไรเงี้ยค่ะ
เคยได้ยิน เขาเรียกว่า fight flight freeze response ไหม
อืม ที่มันจะแบบว่าปกป้องตัวเราจากค่ะเข้าใจ
ใช่คือไม่สู้ก็หนีหรือไม่ก็แข็งทื่อไปเลยอะไรอย่างเงี้ยไอการที่เราแบบไม่สู้แล้วหนีหรือแข็งทื่อไปเลยเนี่ยมันเกิดจากการที่สมองเราอะ หลั่งสารที่ชื่อว่าอะดรีนาลีนออกมาใช่ไหมแล้วพอสมองหลั่งสารอะดรีนาลีนมามันก็จะแบบ มือเท้าเย็นหัวใจสูบฉีดเต้นเร็วมีแบบเขาเรียกว่าอะไรกล้ามเนื้อเกร็งหดเกร็งอะไรเงี้ยเพื่อที่เตรียมตัวให้เราแบบสู้หนีหรือว่า แข็งทื่ออะไรเงี้ยกระเพาะอาหารหยุดทำงานเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้กระเพาะอาหารในตอนนั้นอะไรเงี้ย ซึ่งน้องแอนอาจจะยังแบบอายุน้อยอยู่ก็อาจจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนปัญหาอะไรพวกนี้แต่พอแบบ หลายๆคนที่พอโตโตขึ้นอ่ะ ก็จะมีปัญหาเรื่องนี้กระทบเข้ามาด้วยแล้วพอเราหลั่งอะดรีนาลีนออกมาเนี่ยเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนว่า คนในยุคก่อนอ่ะเขาหลั่งอะดรีนาลีนตอนที่สู้หรือหนีใช่ไหมก็คือตอนที่เจอเสือเจอสิงโตเจอหมีเจอพยานอันตรายอะไรเงี้ยความเครียดก็เช่นกันแล้วที่เราหลั่งความเครียดออกมาโดยที่เราไม่เห็นน่ะว่าข้างนอกมันคืออะไรนึกออกไหมเราไม่เห็นว่าตอนนี้สถานการณ์ข้างนอกมันมีอะไรที่อันตรายก็ไม่มีเนาะใช่ไหมพอมันไม่มีปุ๊บเนี่ย ร่างกายมันก็ยิ่งแทนที่มันจะสบายใจมันยิ่งกังวลกว่าเดิมพอกังวลกว่าเดิมมันก็ทำให้นึกออกไหมเหมือนเราสู้กับหมีตลอดเวลา พอเราสู้กับหมีตลอดเวลาเราก็จะแบบเหนื่อยมันก็ท้อมันก็ ล้ามันลามไปถึงซึมเศร้าได้เลยนะเพราะว่า บางทีแบบ คนที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองอ่ะมันจะจัดการอะไรไม่ถูกมันจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมันจะรู้สึกท้อแท้ห่อเหี่ยวอะไรเงี้ย พี่มีเรื่องนึงเล่าให้ฟังเป็นการทดลองน้องหมา3ตัวไม่รู้เคยฟังไหม
ยังไม่เคยค่ะ
โอเคก็เขาจะมีน้องหมาอยู่3ตัวเป็นลูกหมาเนาะแล้วก็ทั้ง3ตัวเนี่ยจะให้อยู่ในสภาวะต่างๆกันไป ตัวหนึ่งก็คืออยู่แบบอยู่ห้องธรรมดาเนี่ยแหละไม่มีอะไรคือเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นตัวแบบเป็นตัวกลางอ่ะเพื่อดูว่าแบบน้องหมาไม่ได้เป็นไร อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นน้องหมาที่ อยู่ในห้องที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านที่พื้นแล้วกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเนี่ยมันก็จะมีแบบสมมตินี่เป็นสวิตช์ปุ่มหนึ่งในห้องนั้นก็คือพอกดสวิตช์เนี้ยไฟฟ้าก็จะหยุดห้องที่3เป็นห้องที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเหมือนกันแต่ไม่มีสวิตช์ทีนี้น้องหมาในห้องแรกก็ไม่ต้องพูดถึงมันเพราะว่าเขาอยู่เฉยๆเนาะเขาไม่เกี่ยวอะไร น้องหมาห้องที่2เนี่ยตอนนั้นนักวิทยาศาสตร์ปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมา พอปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาปุ๊บเนี่ยทั้ง2ห้องได้รับกระแสไฟฟ้าเหมือนกัน น้องหมาทั้ง2ห้องก็แบบตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นแบบอาจจะไม่ได้แบบช็อตตายขนาดนั้นแต่คือเจ็บปวด พอเจ็บปวดแล้วเนี่ยทำยังไงน้องหมาทั้งสองตัวก็แบบวิ่งวิ่งวิ่งหาว่าเกิดอะไรขึ้นทำยังไงดีอะไรเงี้ยไอตัวที่อยู่ห้องที่มีสวิตช์อ่ะก็แบบเห็นสวิตช์ก็เลยไปกดโดนสวิตช์ พอกดโดนสวิตช์ปุ๊บกระแสไฟฟ้าหยุดมันคือมันเรียนรู้เนาะใช่ไหมว่าแบบอ๋อ กดนี้กระแสไฟฟ้าหยุดแต่กระแสไฟฟ้าเนี้ย มันไหลทั้งสองห้องและหยุดทั้งสองห้องไง คือไอ้ห้องที่อีกห้องนึงอ่ะที่ไม่มีสวิตช์อ่ะก็งงสิว่าแบบเอ้ยทำไมอยู่ดีกระแสไฟฟ้าก็หยุดตอนที่น้องหมาห้องนั้นกดนึกออกไหมน้องหมาตัวห้องสุดท้ายก็งงว่าแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย ก็ไม่เข้าใจทีนี้การทดลองยังมีไปต่อเขาก็ทำเอาน้องหมาเหมือนเดิมเนี่ยตัวเดิมเนี่ยที่ผ่านประสบการณ์นี้มาแล้วอะไรเงี้ยมาอยู่ในห้องใหม่ห้องเนี้ยก็จะมีแบบแบ่งเป็น2ฝั่งสมมติฝั่งนี้ก็คือเป็นกระแสไฟฟ้าเหมือนเดิมอีกฝั่งนึงเป็นฝั่งปลอดภัยแล้วก็จะมีแบบมีกำแพงเล็กๆกั้นอยู่ที่แบบกระโดดข้ามได้ แต่ไม่มีสวิตช์ให้กดแล้วนะน้องหมาทั้งสองตัวก็อยู่ในห้องฝั่งที่ มีกระแสไฟฟ้าใช่ไหมนักวิทยาศาสตร์ก็ปล่อยกระแสไฟฟ้าอีกคราวนี้น้องหมาทั้งสองตัวเป็นยังไงรู้ไหมน้องหมาตัวแรกที่เคยเรียนรู้แล้วว่าถ้ากดสวิตช์ไฟฟ้าหยุดใช่ไหมมันก็จะปลอดภัย มันก็วิ่งหาสวิตช์หาสวิตช์หาสวิตช์หาไม่เจอ สุดท้ายมันก็กระโดดข้ามไอ้กำแพงเล็กๆเนี่ยไปอยู่ฝั่งปลอดภัยมันก็โอเคไม่เป็นไรละ แต่น้องหมาอีกห้องนึงอ่ะที่ไม่เคยเรียนรู้ว่ามันสามารถกดสวิตช์ได้เพื่อหยุดอ่ะมันก็วิ่ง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 ไอ้มันไม่วิ่งด้วยซ้ำมันแบบไปนั่งแบบอุดอู้อยู่มุมห้องไปนั่งกลัวไปนั่งแบบงิ่งงิ่งงิ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ภาวนาว่าเมื่อไหร่ กระแสไฟฟ้าจะหยุดที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังเพราะว่าอะไรหนึ่งคือถ้าเราเรียนรู้แล้วว่าเราสามารถจัดการกับมันได้อะสมองเราจะหาวิธีที่จะจัดการกับมันแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่เคยจัดการกับมันเลยเมื่อไหร่ที่เราแบบปล่อยตามยถากรรมมาตลอดอะ เราก็จะทำอะไรกับมันไม่ได้เราจะไม่รู้เลยว่าเราต้องทำยังไงกับมันนึกออกไหม และอีกข้อหนึ่งก็คือสมองเราหลอกง่ายมากๆสมองเราหลอกง่ายมากๆคือแบบบางทีเราคิดว่าสมองเราเก่งอะไรเงี้ยแต่จริงๆสมองเราหลอกง่ายมันมีการทดลองอันนึงชื่อว่าการทดลองหมาของเพอร์ฟลอฟเป็นแบบนักวิทยาศาสตร์ชาวรัสเซียหรือออสเตรียอะไรประมาณเนี้ย น่าจะเคยได้ยินก็คือสั่นกระดิ่งแล้วแบบให้น้องหมากินข้าวเคยได้ยินใช่ไหมสั่นกระดิ่งให้กินข้าวสั่นกระดิ่งให้กินข้าวแล้วสุดท้ายอ่ะแค่สั่นกระดิ่งเฉยๆน้ำลายก็ไหลแล้วอ่ะไม่ได้มีอาหารด้วยซ้ำอะไรเงี้ยอันนี้ก็อาจจะธรรมดาเนาะเคยได้ยินบ่อยๆมันจะมีอีกอันนึงก็คือฉีดแอนติบอดีคล้ายๆวัคซีนผู้เพิ่มภูมิคุ้มกันอะไรประมาณเนี้ยทุกๆครั้งที่ให้ดมกลิ่นอบเชยรู้จักอบเชยเนาะ cinnamon อ่ะเขาจะให้หนูดม cinnamon ก่อนดม cinnamon เสร็จปุ๊บก็ฉีดวัคซีนดม cinnamon ฉีดวัคซีนทำงี้เรื่อยๆจนสุดท้ายแล้วเนี่ยแค่ให้ดม cinnamon อ่ะไม่ต้องฉีดวัคซีนด้วยซ้ำนะพวกแอนติบอดีต่างๆในร่างกายของหนูอ่ะเพิ่มขึ้นเหมือนตอนฉีดวัคซีนเลยมันน่าประหลาดเหมือนกันว่าแบบแบบบางทีเรา หลอกสมองได้ง่ายมากๆแล้วจริงๆมันก็มีการทดลองอย่างเงี้ยในคนเหมือนกันเขาเรียกว่า placebo effect อะไรเงี้ยไม่รู้แล้วเคยได้ยินไหมก็คือเขาให้กลุ่มทดลอง2กลุ่มกลุ่มนึงกินวิตามินธรรมดากินแบบสมมติว่าเป็นแบบน้ำตาลในแคปซูลอะไรเงี้ยไม่ได้ช่วยอะไรอะไรเงี้ยแต่อีกกลุ่มนึงกินยาที่แบบยาที่ผลิตออกมาใหม่อะไรเงี้ย แล้วทั้ง2กลุ่มได้รับข้อมูลว่าไอ้ยาตัวเนี้ยมันช่วยให้แบบดีอะไรสักอย่างอะไรประมาณนี้ช่วยอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้กลุ่มที่กินยา จริงๆกับกลุ่มที่กินยาปลอมเนี่ยความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผลลัพธ์อะออกมาไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่อะไรเงี้ยซึ่งยาจิตเวชก็มีอย่างนี้เหมือนกันนะยาจิตเวชก็มีเหมือนกันที่ว่าเคยมีการทดลองประมาณนี้เหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ ไอการกินยามันช่วยได้ไหมช่วยได้ระดับหนึ่งแต่สุดท้ายการที่สมองเราอ่ะเชื่อว่ามันจะช่วยได้อ่ะมันก็จะช่วยได้นึกออกไหมคือบางทีแบบมันงงมากๆอ่ะพี่มีอีกตัวอย่างหนึ่งที่แบบ ใกล้ตัวพี่มากๆ เป็นเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เป็นญาติสายตรงอ่ะนึกออกเป็นแบบเหมือน น้าเขยอะไรประมาณเนี้ยเขาเป็นมะเร็งมะเร็งเต้านมแล้วก็แต่เขาแบบ เป็นคนแบบต่างจังหวัดที่ไม่ได้เข้าใจถึงมะเร็งนึกออกไหม ไม่ได้เข้าใจว่ามะเร็งคืออะไรอะไรขนาดนั้นน่ะสุดท้ายแล้วอ่ะเขาไม่เชื่อว่ามะเร็งมันมีจริงอ่ะแล้วเขาก็รักษาหายได้อ่ะนึกออกไหมคือเพราะว่าสมองเขาไม่เชื่อไงคือเขาฉายแสงเขาเรียกว่าอะไรใช้แบบคีโมทำคีโมอะไรนะแต่เขาไม่เชื่อว่าคีโมมันทำให้เขาอ่อนแอเพราะเขาไม่เคยรับรู้ข้อมูลอะไรพวกนี้ว่าคีโมทำให้ฉันอ่อนแออะไรเงี้ยเขาก็คิดว่าก็คีโมก็เป็นการรักษาอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย สุดท้ายเขาก็หายโดยไม่ได้อ่อนแอไม่ได้อะไรเลยอ่ะซึ่งมันแบบ มันน่าทึ่งมากแล้วทุกวันนี้เขาก็ยังใช้ชีวิตอยู่อะไรเงี้ยนั่นแหละคือสมองเราถูกหลอกง่ายมากๆก็เลยเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองแบบทดสอบในการหลอกสมองตัวเองดูเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เชื่อว่าค่ะว่าจะหลอกได้สักวันต้องทำได้
ใช่ใช่คือถ้าเราเชื่อมันเคยมีคำพูดประมาณว่าแบบเราให้เราแบบจินตนาการถึงเรื่องบางเรื่องแล้วแบบให้เรื่องเหล่านั้นมันเกิดขึ้นจริงอ่ะให้เราพูดถึงบางอย่างเรื่อยๆอะไรเงี้ยให้เราแบบ คิดถึงบางอย่างเรื่อยๆแล้วเรื่องนั้นมันจะเกิดขึ้นเป็นจริงๆอะไรเงี้ยเคยได้ยินคำประมาณนี้ไหม
ค่ะ
มันทำได้อะไรเงี้ยพี่ว่าแต่เราก็ต้องเชื่อมันจริงๆว่ามันจะทำไปได้จะเป็นไปได้แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะเป็นไปได้เองอะไรเงี้ยครับไม่รู้ว่าตอบคำถามหนูไหม
ตอบค่ะ